เบิดรอผมก็มี ส่ำนี้แหละครับ มาฟังเสียงบังค้อมหรือบังโปะกันพี่น้อง บังหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมาแก้มือ มาแก้มือบังบิ๊กๆเฮา <laughs> นี่มาแก้มือกัน บังบิ๊กผมบ่ค่อยดังเด้อพี่น้องเสียบส่ำใดพี่น้อง ระวังเด้อพี่น้อง โอ้ยเจ็บตรงนี้ไอ้ พี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงพี่น้อง เสียงเสียบดีวะพี่น้อง แว่นตาผมกับขาหักพี่น้องเอ้ย ถือยังบ่หัน ฟังเสียงไหมพี่น้อง ฟังไหมฟังไหมพี่น้อง นี่ เจ้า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  เจ้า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  ดาบต่อไป ไม้บ่ค่อยกลมกลืนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไม้ผมเราบ่ค่อยกลมพี่น้อง มีจำกัด เพราะเป็นไม้บางๆก็เลยได้ส่ำนี้ แต่ ผมว่าสิลองอันนี้อยู่เดี๋ยวสิลองเปลี่ยนอยู่ บ่หรอกก็นำเลยพี่น้อง ตรงนี้รอ ลองตอกตามดู นะ ซ้ำอีกหน่อยนะ ตัดเลย ประมาณซ้ำมา แสบบนแห้งพี่น้องไม่ด้วย ไงพุ่น ฟังเสียงพี่น้อง นี่ เยี่ยม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <coughs> อีกแน่อีกแน่อีกแน่ มันดูดดีขนาด นี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง กับของเล่นยุค90ที่คิดฮอด ผู้ใดเคยเล่นก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องนะ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้อง เบิดรอผมก็มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับพี่น้อง